แป๊บเดียวเห็นไหมคะ แป๊บเดียวเอง ต้นโตเลย บอกแล้วว่ามีหอมที่ซื้อมาแล้วก็กินไม่ทันนะคะ หัวเล็กหัวน้อยอย่าเอาไปทิ้งนะ เอามาจิ้มจิ้มไว้เนี่ย เห็นไหมคะ ไม่กี่วันเองงอกแล้วให้สวยงามเจริญหูเจริญตาด้วยนะคะ มีความสุขกับการได้ชม แล้วก็มีความสุขกับการได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเอาไปรับประทานนะคะ เห็นไหมเสียบลงจิ้มลงแค่วันที่ 28 มิถุนาวันนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้วคะ วันที่ 5 เห็นไหมคะ เผลอแป๊บเดียว โตวันโตคืนเลย อย่าทิ้งนะ ซื้อหอมมาเป็นพวงๆหรือหอมที่ซื้อมาจะทำกับข้าวเหลือหัวเล็กหัวน้อยงอกแล้วก็เอามาจิ้มจิ้มเนี่ย ถ้ามีฟางด้วยนะ โอ้ยยิ่งสวยใหญ่เลยนะคะ อ้าวก็มาชวนปลูกหอมแล้วก็มาโชว์ด้วยนะคะ จิ้มแป๊บเดียวงอกเลย ขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีนะคะ